4 วิธีของการใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ที่สามารถช่วยป้องกันโควิดได้ ใช้ทำความสะอาดโทรศัพท์ โทรศัพท์เนี่ยนะอาจจะเป็นตัวกลางสำคัญที่มีเชื้อโรคติดอยู่ได้ด้วย ดังนั้นเราจึงต้องหมั่นทำความสะอาดด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ แกะเคสโทรศัพท์ออกเลย หลังจากนั้นก็ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ลงบนสำลีสะอาดเลยค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดทั้งด้านหน้าด้านหลังเลย ทำความสะอาดรองเท้า รองเท้าเนี่ยเป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนมองข้าม และเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคชั้นดีเลยนะคะ ดังนั้นเมื่อเรากลับเข้าบ้านแล้ว อย่าลืมฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ไปที่รองเท้าด้วยนะ ทำความสะอาดมือก่อนสวมแมส การที่มือสะอาดก่อนการสวมแมสเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยนะ เราจะฉีดสเปรย์ลงไปที่มือเพื่อกำจัดเชื้อโรคก่อน หลังจากนั้นก็ใส่แมสได้เลยค่ะ ทำความสะอาดเมื่อได้รับบัตรแข็งต่างๆ เช่นบัตรจอดรถ บัตรเป็นสิ่งที่มีเชื้อโรคสะสมอย่างแน่นอนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราควรทำความสะอาดด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์เพื่อกำจัดเชื้อโรคด้วยค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของการใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากชอบช้อป บ๊ายบาย